ตอนนี้เรามีรถเข็นเด็กลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่หนึ่งคัน ใครต้องการรีบเอาไปคิดเงินได้เลยนะคะ
ฉันเห็นก่อนมันต้องเป็นของฉัน
ไม่ฉันเห็นก่อนต่างหากปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะไปคิดเงิน
ไม่ฉันไม่ให้
นี่ถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ยเธอคือพนักงานบริษัทสามีฉันนี่
ใช่ฉันเองแหละ ที่รักคะ มานี่หน่อยสิคะ ที่รักคะดูนี่สิคะรถเข็นคันนี้ลดราคาตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โห คุณนี่ตาถึงมากเลยนะเนี่ย
ไต นี่คุณมาทำอะไรที่นี่กับผู้หญิงคนนี้อ่ะ
คุณนั่นแหละมาทำอะไรที่นี่
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณจะนอกใจฉัน แถมชู้ของคุณยังท้องอีกอ่ะ
อ๋อ เขากำลังท้องลูกชายของผมอยู่อะ คุณมีให้ผมไม่ได้ไง งั้นก็เตรียมเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านผมซะ
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ผมเพิ่งพูดไปหยกๆไง ว่าคุณมีลูกชายให้ผมไม่ได้ คุณก็รู้นี่ ว่าสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือลูกชายอะ
แต่ว่า เราก็มีลูกสาวอยู่แล้วนี่ แล้วฉันก็กำลังท้องลูกสาวอยู่ คุณจะทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้นะ ใจ
อย่ามาทำเป็นดราม่าหน่อยเลย ลูกในท้องคุณเนี่ยใช่ลูกผมหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ คุณจะหาว่าฉันนอกใจคุณเหรอ ใจแต่ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่
ไปกันดีกว่าค่ะที่รักเอารถเข็นคันนี้ไปด้วย
ไปไปจ่ายเงินกันดีกว่า
ใจ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ เรียนพิเศษเป็นยังไงบ้างลูกครูใจดีไหม นี่มันอะไรกันอะ นี่มันข้าวของของฉันกับลูกนี่
ก็ใช่ไง ผมบอกคุณไปแล้วนี่ ว่าให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
พ่อคะอย่าไล่หนูกับแม่ออกไปเลยนะคะ
คงไม่ได้หรอกลูก อันนี้ เอาเก็บไว้ใช้กินนะ
นี่พ่อจะไล่หนูกับแม่ออกจากบ้านด้วยเงินนี่เหรอคะ
โห เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย ถ้าลูกเกิดเป็นผู้ชายก็คงดีสินะ
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยพูดแบบนี้กับลูกได้ยังไง
นี่ คนเขาไล่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังจะเสนอหน้าอยู่ในบ้านหลังนี้อีก เพราะตอนนี้ บ้านหลังนี้เป็นของฉันแล้วต่างหาก
ฉันกับลูกไปแน่ แล้วก็อย่ามายุ่งกับฉัน แล้วก็โลกอีก ไปกันเถอะลูก
โถ่เว้ย ทำเป็นเก่ง เราจะไม่มีกินกันละกัน
ช่างมันเถอะค่ะ ปล่อยให้มันไปเถอะ เห็นว่าเธอมาเอาเงินที่ไตรเขาจะเอาให้ใช่ไหม
ใช่ เพราะมันเป็นเงินที่เขาจะต้องให้กับลูกสาวฉันทุกเดือน
นี่
แต่นี่มันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาตกลงกับฉันไว้นี่ มันต้องได้มากกว่านี้นะ
จะไปรู้เหรอ ถ้าอยากรู้เนี่ย ก็โทรไปถามเขาเองสิ
ฉันโทรหาเขาแล้ว แต่เขาไม่รับสายฉันเลย
ก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของฉัน นี่กี้ เดี๋ยวแคนเซิลประชุมช่วงบ่ายฉันด้วยนะ ฉันจะไปธุระข้างนอก
ได้ค่ะ เธอนี่เปลี่ยนเจ้านายไวเหมือนกันเนาะ
เอาจริงๆนะคะคุณขวัญ กี้ก็ไม่ชอบยายนั่นเหมือนกันค่ะ เดินก่างไปก่างมา เมื่อก่อนยังเป็นลูกน้องกี้คอยชงกาแฟให้กี้อยู่เลยอะ
เธอไม่รู้หรอก ว่าใหญ่นั่นทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
คุณขวัญคะ กี้รู้หมดทุกอย่างนั่นแหละค่ะ กี้นั่งอยู่เนี่ยทั้งวันรู้หมดทุกอย่าง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อย่างน้อยก็มีเธอคนหนึ่ง ที่รู้ว่าพวกมันทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
กี้รู้มากกว่านั้นอีกค่ะ
เธอหมายความว่ายังไง
ไม่เอาดีกว่าค่ะคุณขวัญ ถ้ากี้พูดไปอ่ะ กี้โดนไล่ออกแน่เลยอ่ะ มันไม่ดีค่ะ
แต่ฉันช่วยเธอได้นะ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วก็ตาม แต่บริษัทนี้ยังเป็นชื่อฉันอยู่ ก็แปลว่าฉันยังเป็นเจ้านายเธออยู่
เอางั้นก็ได้ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะคุณขวัญ จริงๆแล้วเด็กที่อยู่ในท้องของยีนั่นน่ะ ไม่ใช่ลูกของคุณไตค่ะ
ว่าไงนะ
แล้วที่ยายนั่นแคนเซิลไปเมื่อกี้นะคะ ก็เพราะว่าจะออกไปหาพ่อแท้ๆของเด็กที่อยู่ในท้องนะคะ
ฉันต้องการพิสูจน์ความจริง เธอพาฉันไปหน่อย
ไม่ได้หรอกค่ะคุณขวัญ ถ้ากี้ออกไปตอนนี้นะคะ แล้วคุณไตเข้ามาไม่เห็นกี้อ่ะ กี้โดนไล่ออกแน่เลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ถ้าเขารู้ความจริง เขาจะต้องขอบคุณเธอแน่ ไป นี่ไปกันเถอะ
ไปค่ะคุณขวัญ
เฟิร์สว่าเฟิร์สจะตั้งชื่อลูกว่าแบมแบมค่ะ
โอ้ย ผมว่าแจ็คสันดีกว่า
โอ้ยแจ็คสันเลยเหรอคะ ลูกเราไม่ใช่ลูกครึ่งนะคะ
ก็ได้ก็ได้ งั้นชื่ออะไรดีอะ
อืม
คุณขวัญคะคุณขวัญ เนี่ยค่ะคุณขวัญคุณขวัญเห็นไหมคะ
ไม่รู้อะค่ะ ก็ยังคิดไม่ออกเลยอะ
เป็นอย่างที่เธอว่าจริงๆด้วยกี้
เห็นไหมคะคุณขวัญกี้บอกแล้วว่ากี้รู้ทุกอย่าง
ว้าว น่าทึ่งจังเลยนะเนี่ย ที่ลูกเธอมีพ่อคราวเดียวกันสองคนน่ะ
นี่พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอ
ไม่รู้จักนะคะ ใครก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้จักได้ไงล่ะ เขาเป็นชู้สามีฉันเองค่ะ แถมเขายังบอกว่าลูกในท้องเขาเป็นลูกของสามีฉันด้วย
ว่าไงนะ
อย่าไปเชื่อมันนะคะ มันโกหก
ฉันขอยืนยันอีกเสียงค่ะ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นชู้กับเจ้านายฉันค่ะ
เป็นชู้กับเจ้านายงั้นเหรอ มันหมายความว่าไงเฟิร์ส เป็นไรหรือเปล่า
โอ๊ย
คุณขวัญคะ ใครก็ได้ค่ะช่วยเรียกรถพยาบาลที
น้องของหนูน่ารักจังเลย
น่ารักเหมือนหนูไงลูก
ลูกรักของพ่อ
คุณมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบ
ที่รัก ผมขอโทษนะ คือผมมันโง่เองอะ ที่ไปหลงเชื่อคำพูดผู้หญิงคนนั้น
เป็นยังไงล่ะ ถูกชู้ตัวเองนอกใจ สุดท้าย คุณก็อยู่คนเดียวโดยที่ไม่เหลือใครนั่นแหละ
ที่รัก ผมขอร้องเถอะนะ
อ๋อ แล้วเก็บข้าวของออกจากบริษัทไปด้วยนะ เพราะบริษัทเป็นชื่อของฉัน ฉันได้สอบถามผู้ถือหุ้นทั้งหมดแล้ว ทุกคนลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกัน ว่าไล่คุณออก
ผมไม่ได้สนใจหรอกเรื่องบริษัทอะ ตอนนี้สิ่งที่ผมสนใจมีแค่เรื่องเดียวก็คือคุณ
คนที่สนใจลูก เพียงแค่เรื่องเพศเนี่ยนะ ออกไปจากที่นี่เถอะ ฉันไม่ต้องการคุณอีกแล้ว
ใช่ค่ะ หนูก็ไม่ต้องการพ่อแล้ว
ขวัญ แต่ยังไงเด็กก็ต้องมีพ่อนะ
ฉันบอกว่าออกไปจากที่นี่ไง ถ้าคุณไม่ไปฉันจะเรียกรปภเดี๋ยวนี้แหละ ไม่มีเขา เราก็อยู่กันได้นะลูก
ค่ะ